สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hobbit Bike วิภาวดี 42 งามวงวาน 54 กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับรถที่คุ้นเคยนั่นก็คือ Ducati M796 ABS DP นะครับผม คันนี้เป็นปีคศ 2015 จดทะเบียนปี 2015 นะครับ ไม่ใช่รถปี 2014 และจด 2015 แต่อย่างใดนะครับผม วันนี้เรามานำเสนอความ perfect ของรถกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ของแต่งโคตรเยอะเลย ถ้าของแต่งไม่เยอะร้านเราไม่เอามา แล้วถ้ารถสภาพไม่ดีร้านเราไม่เอามา ถ้ารถ service ไม่จบร้านเราก็ไม่เอามาอีกเช่นเคย คันนี้ผมจะบอกว่าของแต่งล้นๆเลย ล้นๆจริงๆนะ ไม่ใช่ล้นๆหลอกๆนะครับผม ล้นๆจริงๆยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูชุดหน้าก่อนนะครับผม ล้นคือต้องล้นจริงนะครับ ไม่ใช่ล้นหลอกๆนะครับผม ปั๊มเริ่มที่ปั๊มเบรกนี่ดูเลย ปั๊มเบรก Brembo อิตาลีเบอร์ 19 นะครับผม นี่เลยหล่อมากเจ้าของเบิกมือหนึ่งมานะครับผม แล้วก็ไล่น้ำมันเบรกให้เรียบร้อย แล้วมาที่ฝั่งนี้ ปั๊มคลัตช์ Brembo อิตาลีอีก นี่คือของแท้นะครับ บาร์โค้ดยังอยู่เลย บาร์โค้ดอยู่นะนี่บาร์โค้ดยังอยู่ครบๆเลยนะครับผม แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์ให้ด้วยนะ เป็นอะไรที่มุดในเมืองสบายมากนะครับ ไม่เหมือนกระจกเดิมที่มันอยู่ตรงนี้นะ เวลาเราจะซอกแซกซ้ายขวาเนี่ย มันก็กลัวที่จะกระจกเดิมอ่ะ มันจะไปชนกระจกรถเขา เราก็เลยใส่กระจกอย่างเงี้ย ดูง่ายแล้วก็มุดสะดวกนะครับ แล้วก็ทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ข้างหน้าเนี่ย มองได้โล่งมากๆ ปลอกแฮนด์ Rizoma Racing สีแดงเข้ากับรถมากๆนะครับ เวลากำเข้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกแบบรู้สึกกระชับดีกว่า เห็นไหม เวลา ไอ้แฮนด์เดิมอ่ะ มันจะเป็นอันใหญ่ ใหญ่กว่านี้ เวลากำมันจะไม่กระชับมือ แล้วมันจะทำให้บิดขับนานๆเนี่ย มันจะค่อนข้างเมื่อยนะครับผม ชุดหน้าเรียกว่าเต็มทีเดียว ถ้าลูกค้าอยากเต็มอีกก็หาชิวหน้ามาใส่นะครับผม โอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือกันสะบัดสกอตนะครับ กันสะบัดสกอตตัวนี้เป็นของแต่งที่เบิกมามือหนึ่งก่อนเลย แล้วก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะว่า Ducati M796 เนี่ย torque มันค่อนข้างที่จะหนักนะ พอ torque มันหนักปุ๊บหน้ามันก็เบา มันก็จะเอารถไม่ค่อยอยู่นะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็เลยใส่ เขาก็เลยทำการใส่กันสะบัดสกอตให้นะครับ มันมีวิธีการปรับ คือถ้าเราจะปรับหืดปุ๊บ เราก็หมุนไปทางด้านซ้ายอย่างนี้ แต่พอเราอยากขับแบบสบายๆ หน้าแบบปกติเราก็หมุนกลับมานะครับผม โอเค คันนี้เป็น Ducati M796 ABS DP มีท่อกรองกล่องแต่ง ถามว่าดูยังไง เปิดหน้าจอมาดูตรงนี้นะครับผม มันจะมี present เลยว่า 796 ABS DP แบบนี้นะครับ ก็คือ DP มีท่อกรองกล่องที่เป็นของศูนย์นะครับ กรองจะเป็นของ Ducati Performance กล่องจะเป็น Ducati Performance แต่ว่าท่ออันเนี้ยเขาทำออกมาทรง Street Fighter ให้อารมณ์แบบตูดโด่งๆ ท้ายโล่งๆนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอ เรามาดูของแต่งที่เรียกว่าเต็มอีก โล่งๆเลยท้ายสั้นนะครับ มองข้างหลังนี่โคตรเต็มยาง 200 ยางปี 19 ใหม่ๆ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนเติมน้ำมันขับขี่อย่างเดียว และนี่คือสิ่งที่ผมอยาก present นั่นอีกคือ โช้คอัพหลัง Öhlins sub tank แยกเห็นไหมครับ เราสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับ ก็คือเราสามารถหมุนตรงนี้ เนี่ยแก๊กแก๊กแก๊กเลย แล้วก็หมุนตรงนี้ได้อีก เราจะเอาแข็งเอาอ่อน แล้วก็ปรับได้นะครับผมน้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ นี่โปรอาร์มแล้วดูนี่ ไม่ธรรมดานะครับ เกียร์โยง RSV ตัวนี้มันจะทำให้ขาเราเนี่ยมาด้านหลังอีกปกติเกียร์เดิมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ซึ่งท่าการขับขี่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ยังปกติอยู่แต่พอท่าขี่ที่มันมาตรงเนี้ยไอขาเหยียบมาอยู่ด้านหลังเนี่ยมันทำให้แบบว่า ขับขี่ได้ง่ายขึ้นไม่เมื่อย แล้วก็คนซ้อนสบายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือรถมันเบาขึ้นนี่นะครับผมเป็นเกียร์โยง ตบลงเกียร์1งัดขึ้น 2 3 4 5 6 นะครับผม พร้อมกับนี่เลยชุดคลัตช์ ปั๊มคลัตช์ CNC บวกปั๊มคลัตช์ Brembo เป็นอะไรที่นุ่มมือมากๆ ขับขี่ในเมืองไม่เมื่อยนะครับ นี่เลยนุ่มมากหลายๆ คนบอกไอ้คลัตช์พังหรือเปล่ามันนุ่มขนาดนี้บอกเลยนะครับ นี่คือ stage 2ของการเปลี่ยนคลัตช์นะ stage 1ก็คือเปลี่ยนแค่ ปั๊มคลัตช์ตัวนี้อ่ะ4,900ตัวนี้คือปั๊มคลัตช์พอเปลี่ยนปั๊มคลัตช์เสร็จมันก็นุ่มแล้ว แต่อยากให้นุ่มอีกคุณต้องเปลี่ยนปั๊มคลัตช์บน แต่ถ้าจะให้นุ่มกว่านี้ stage 3คือคุณต้องไล่สายคลัตช์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฮลหรือจะเป็นเออหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเคโช้คหลัง Öhlins เรียบร้อยโช้คหน้าเราไดสี Öhlins อีกนะครับผม พร้อมกับบังโคลนหน้า Kevlar นี่แกนทองคำครับ แกนทองไม่ใช่ทองคำนะ โอเค รถคันนี้เราทำการเช็คอะไรให้บ้าง คันนี้อย่างที่บอกนะครับ ตามสูตรเดิมก็คือ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างแรกเลยกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกหน้า น้ำมันเบรกหลัง น้ำมันคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่ไล่ทั้งระบบ และที่สำคัญอาการสามัญประจำรุ่นของดูคาติทุกท่านที่ซื้อรถไปบางร้านไม่ได้แก้ให้คุณบางร้านเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องบวกกรองแค่นี้ แต่ร้านเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์หัวเทียนอีก 2 หัวนะครับล้างลิ้นปีกผีเสื้อเพื่อกันอาการเบาดับนี่คือสำคัญมากผมต้องล้างให้ทุกคน แล้วก็ ทำการถอดกล่องดักไอ ที่อยู่ตรงด้านนี้ อันนี้เจ้าของเก่าถอดออกไปแล้วนะครับ รถค่อนข้างดีขี่ดีมากๆเลย DP แรงมากครับผม ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นลูกค้าเอาไปเติมน้ำมันขับขี่อย่างเดียวนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าออกรถง่ายมากๆ ฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างจบนะครับ เท่านั้นยังไม่พอแถมหมวก KYT ให้อีก 1 ใบ พาไปเลือกที่ร้านหลังจากไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็วันรับรถนะครับผม อันนี้ผมขอเงินเดือนอยู่ที่ 22,000 บาท up อายุงาน 1 ปีบวกในกรณีที่ค้าขายหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ ขอมีหน้าร้านพร้อมเดิน statement 6 เดือนนะครับผม ใครที่อายุ 21 บวกใครที่อายุงานไม่เข้าเงื่อนไขแล้วผมขอเงินดาวน์เพิ่มนิดนึงนะครับผม แล้วก็ห้ามติดแบ็คลิสต์ห้ามติดบูโรนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่องนะครับผม 796 ABS DP โคตรลั่น ใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมคันนี้ห้ามพลาดเลยจัดไฟแนนซ์เราทำการแถมประกันรถหายให้อีก 2 ปีนะครับ ใครอยากได้ขอให้เข้ามาเลยวิภาวดี 42 คุณตรงเข้ามาสุดซอยเลยร้านเราอยู่ซ้ายมือ ถ้ามาก่อนมาโทรหาผมก่อนนะครับเผื่อบางทีผมไม่อยู่นะ หรือว่าใครที่อยากเข้ามานะครับ หรือแล้วไม่รู้จะติดต่อยังไง แอดไลน์ 0902357080 โทรหาผมที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาพาทุกท่านมาแนะนำรถนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้สำหรับใครที่ ต้องการสอบถามรายละเอียด โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0902357080 หรือว่าแอดไลน์นะครับผมร้านเปิดทุกวัน แล้วก็ตอนนี้ในร้านเรามี Ducati M821 ที่เป็น Performance นะครับ ตัวนี้เป็น Minor Change ตัวที่ 2 นะครับผมมี Quick Shifter Up Down จากโรงงาน มีกันสะบัดสกอตเอ้ย Öhlins นะครับ แล้วก็มี Ducati 959 นะครับผม ตัวนี้สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียด แล้วก็เข้ามาหาผมได้ที่ร้านนะครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ